โฆษณา ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้านด็อกบักช็อปบริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้าและยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Anime Fighter Simulator นะครับอยู่กับอีเวนต์ Halloween นี่ครับผมอ่าซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าอีเวนต์นี้นะครับ เขาเรียกว่าอีเวนต์ช่วยผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับทำให้ผู้เล่นใหม่ๆ หรือผู้เล่นเก่าๆที่แบบยังไม่โหดนะกลับมาเล่นกันนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวพี่จะมีแจกโค้ดนะครับผมอัปเดตด่านใหม่อะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ พูดถึงคอมเมนต์นะครับที่พี่ไปโพสต์ใน YouTube นะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ตรงนี้นะครับผมอ่า ซึ่ง ความคิดเห็นแต่ละคนคิดยังไงกับอัปเดตนี้กันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนี่อันนี้แจกโค้ดนะครับผมอ่าเราสามารถเติมได้นะเออเราเราก็อ่า จะได้ boost มาเข้ากระเป๋าเลยนั่นเองนะครับอ่าส่วนอัปเดตนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพี่พูดให้ฟังก็จะมีเอ่อด่านนะครับผมตัวละครใหม่ gift game pass กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ตู้เติมตังค์นะครับอันนี้ก็จะมี New Time Trial Mode Shop นะครับแล้วก็จะเป็นพวกพูดกิจอะไรนิดหน่อยๆไม่สำคัญแหละมันค่อนข้างน้อยครับสำหรับอัปเดตนี้นั่นเองนะครับผมฮะซึ่งเดี๋ยวเราก็มาไล่กันเลยนิดๆนึงๆหน่อยๆนะครับผมสำหรับด่านนะครับด่านอีเวนต์เนี่ยก็จะมีตู้สองตู้นะครับซึ่งพี่ก็คงรีวิวแค่ตู้เติมตังค์สี่ตัวนี้แค่นั้นพอนะครับแล้วก็นี่เป็นด่านนะแล้วก็จะมี quest ลับตรงนี้นะครับพอน้องรับ quest เนี่ยทำ quest ให้เสร็จนะครับโดยการฆ่ามอนภายในนี้เสร็จแล้วนะครับน้องก็ จะได้คุณเย็นมานะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าเงินในเกมหรือเงินอันของเก่าของเราเนี่ยนะครับจะไม่อยู่กับในอีเวนต์นี้เด็ดขาดและเงินในอีเวนต์นี้จะไม่ไปยุ่งกับ เงินเย็นของเราเด็ดขาดนะครับเนี่ยมันจะแยกกันอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมอ่าแค่นี้แหละนะครับง่ายๆอ่ะส่วนด่านนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ mini boss นะครับผมอันนี้ก็กิกกี้ทั้งหลายนะครับแล้วก็มี mini boss อีกตัวหนึ่งตรงนู้นนะครับผมอ่า แล้วก็จะมีบอสลับอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีเอ่อบอสใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับอ่าส่วนบอสลับเนี่ยเดี๋ยวพี่พาขึ้นนะครับผมอ่ามันจะ น้องก็ลองซูมออกมานิดนึงนะครับมือถือเนี่ยเราก็มองให้ตรงกับเขานะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะมันจะมีทางขึ้นนะครับผม นี่เห็นไหมเห็นไหมเอียงเอียงหน่อยนะครับอ่ามันจะเป็นบันไดอยู่ตรงนี้ จึ๊บอย่าเดินตรงมากเนี่ยแค่นี้เองครับผมน้องก็สามารถเดินขึ้นได้แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นบอสลับตีไปปุ๊บก็จะได้ quest อะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละครับผมอืม ซึ่งมันก็หมดแล้วครับสำหรับอัปเดตนี้ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยนะสำหรับอัปเดตนี้มันก็เป็นแค่แบบเอ่อเหมือนมาช่วยหรือมาผลักดันผู้เล่นใหม่นะครับผมแต่สิ่งสำคัญจริงๆนะครับที่จะมาช่วยผู้เล่นเก่านะครับก็คือเอ่อ Time Trial Mode นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอัปเดตเนี้ยมันจะเป็นการกระตุ้นนะครับให้ผู้เล่นเก่าเนี่ยเอ่อมาลง Time Trial มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องอธิบายฟังแล้วกันนะครับผม Time Trial Mode เนี่ยมา ซึ่งมันจะมีร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับอ่าร้านค้าตรงนี้นะครับมันก็จะมีหลายอย่างมากนะครับก็จะเป็นพวกบูธนะครับอ่าทั้งหมดประมาณ สี่ อย่างนะครับแล้วก็จะมีเอ่อโทเค็นหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็จะมี สาม อันนะครับที่อ่าเราใช้เงินแล้วมันจะเป็นการปลดล็อก quest ตรงนี้นะครับอ่า quest เนี่ย quest เนี่ยก็จะมีหลายขั้นนะครับเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับไอ้ quest เกิบเนี่ยเกิบเนี่ยครับมันจะมีทั้งหมด สาม ขั้นนะครับผมอ่าขั้นแรกเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมอ่ะ นี่จะเป็น quest อันนี้มันจะเป็นการวิ่งไวนะครับอ่าขั้นที่สองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้นที่สามอยู่ตรงนี้นะครับอ่าถ้ารวมกันแล้วนะครับทั้ง บวกกันเนี่ยยี่สิบนะครับรวมกันเป็นหกสิบเนาะซึ่ง เราก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าเขาใช้เพชรประมาณเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยเราก็กดดูอ่าเนี้ยหนึ่งร้อยเพชรห้าร้อยเพชรแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับผมก็ มันจะมีทั้งหมดสามขั้นตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนเลขไปเรื่อยๆนะครับเป็น ไอ หนึ่ง เป็น สอง ไอ แล้วก็เป็น สาม ไอ นะครับเพชรตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับต่อมานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่หลายๆคนชอบมากๆนั่นก็คือ shiny ครับผม shiny เอ่อเขาเรียกไง shiny ฉาบใช่ปะไม่รู้พี่อ่านถูกเปล่านะที่มันจะเหมือนคีย์ครับเป็นอัตราการออกของตัวละคร shiny นั่นเองนะครับผมอ่าตอนเนี้ยพี่มีหนึ่งใช่ไหมอ่าถ้าน้องซื้อไปนะครับในราคาเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมอ่า quest มันก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่าน้องก็จะบวกเอ่อเป็นกลายเป็น หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับผมอ่าแต่นะครับมันมีถึงสองขั้นนะครับผมนี่มันก็จะมีอีกอันหนึ่งก็จะกลายเป็น หนึ่งเออไม่ใช่เป็นหนึ่งแล้วเป็นสองแล้วนั่นเองครับ ศูนย์จุดห้า บวกกันนะครับอืมกลายเป็นหนึ่งใช่ไหมอ่านี่มีอยู่หนึ่งก็กลายเป็นสองนะครับซึ่งเราก็สามารถดูราคาเพชรได้เลยอันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ครับและอันนี้กลายเป็น ห้าพัน นั่นเองนะครับผมอ่าก็ก็ค่อนข้างเยอะนะคนดู <laughs> ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเออเขาเรียกว่าไอ้โทเค็นนะครับอืมไอ้ตั๋วเนี่ยอืม ก็อัพไปนะครับมันก็ อืมอยู่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะได้ตั๋วเพิ่มต่อรายวันนะครับหนึ่ง หนึ่งอันแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเลยก็ทุกทีเรากดรับตั๋วเนี้ยปุ๊บอ่ะได้หนึ่งตัวอันนี้ก็จะได้เป็นสองตัวแค่นั้นเองครับจบนะครับผมอ่าวิธีการได้รับไอหินตรงเนี้ยนะครับหลายคนก็น่าจะสงสัยนะเฮ้ยได้ได้ยังไงนะครับก็คือลง Time Trial นะครับผมตีนะครับมันก็จะเหมือนกับระบบ boost นั่นแหละที่เราตีปุ๊บแล้วมันจะได้หินเข้ามาหรือได้ boost เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนครับกลายเป็นได้หินเข้ากระเป๋าแทนแค่นั้นเลยครับผมอ่ะและมันเหมือน boost ถึงขั้นไหนครับพี่ก็เหมือน boost ทุกขั้นครับเพียงแค่ น้องเอาแม่เหล็กมานะครับผมเราก็จะได้หินมากขึ้นนะครับแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีโอ้มีหลายสีนะอันเนี้ยเนี่ยแม่เหล็กอันเนี้ยนะครับผมอ่ะมันก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆพี่แนะนำว่าถ้าน้องอยากจะฟาร์มจริงเนี่ยน้องก็ฟาร์มปกติของน้องแหละแต่ช่วงแรกๆเนี่ยน้องเอาแม่เหล็กไปก่อนแล้วก็เอาตัวแบกไปสักตัวสองตัวนะครับให้มันวิ่งปอๆไปก่อนนะครับผมเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับน้องก็จะได้หินเยอะๆแล้วน้องก็มาอัพนะครับอืมก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจะอัพนะเออส่วน boost เนี่ยก็มันก็จะเข้ากระเป๋าแค่นั้นนะครับผมอ่ะแล้วเราก็ไปกดใช้งาน boost ไม่สามารถใช้ในดันได้นะครับเอาไปใช้นอกดันนะครับผมก็จบกับ สำหรับไอ้เจ้า Shop Time Trial นะครับแล้วก็ quest เนี่ยแค่นี้เองครับอัปเดตนี้ไม่มีอะไรแหละนะ พี่ก็รู้สึกว่าเอออัปเดตนี้เหมือนเป็นอัปเดตที่เอาไว้แก้บั๊กแก้ทุกอย่างเองนั่นเองนะครับผม ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะ แต่ก็ถามว่ามันดูดูแบบ ดูแบบไม่ ไม่เขาเรียกว่าไงไม่ไม่ไม่ดีเลยไหมมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะ เพราะว่าอย่างเออเขาเรียกว่าไงไอ shop time trial ที่เข้ามาใหม่เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันก็ดีนะสำสำหรับคนที่ชอบลง time trial ใช่ไหมเออแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออเฮ้ยดวงไม่ดีหรือแบบอยากได้ให้มันดีๆก่อนเนี่ยเออเพราะว่าบางครั้งเนี่ยลงกันไปเนี่ยโอ้โหได้ boost มาไม่ได้ใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่เรามาลองรีวิวตัวเติมตังค์กันหน่อยดีกว่าครับอ่าตอนนี้นะครับผมมาดู skill กันอ่าตัวแรก นี่ ไม่มีเสียงนะ ขออนุญาตหนึ่งนะครับ อ่ามาดูกัน นี่ลอยไปปุ๊บเลื่อยฟันแค่นี้นะครับนี่คือตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ ที่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> อันนี้คือพี่ไม่รู้ว่ามันเชิงย้อมแมวหรือเปล่านะ <laughs> พี่เห็นแล้วพี่ก็แบบอะไรวะเนี่ย นี่อ่ามีเอฟเฟกต์ละฟิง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 อ่ะประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นไอตัวหน้ากากเนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวกากสุดนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวรองลงมา นี่อ่าตัวอันดับที่สองนะครับ ตัวเอฟเฟกต์ จึกอ่าแล้วระเบิดตู้มนะครับ อารมณ์มันแบบเป็นฮาโลวีนหมดอะก็คือจะเป็นสีแดงหมดเลยนะฮะอ่าต่อมาครับจะมีน้องหมาบ๊อกบ๊อกอยู่ตรงนี้นะฮะน้องหมาบ๊อกบ๊อกตัวนี้นะครับ มาดูเอฟเฟกต์กัน จุ๊บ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 อ่าอารมณ์คล้ายๆไอเนี่ยกาโร่นะครับผมอ่าแล้วตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้น้องถือปืนนะฮะแต่ใช้มือต่อยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เอาแบบเป็นอีเวนต์อ่ะแบบเก็บเท่ๆหล่อๆแค่นั้นนะครับนี่สไลด์ครับยิงปุ้งปุ้งปุ้งเย็ดเคโคตรเท่ ลอดดากนะลอดดาก <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมซึ่งก็มีคนสรุปอยู่ในอีเวนต์นี้ด้วยนะเออพี่ก็ไปอ่านแล้วว่าเออว่ะเออแต่จริงๆมันก็มีบอกอยู่ใน quest อยู่แล้วนะเออจริงพี่ก็เห็นอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาไล่อ่านกันหน่อยนะมีทั้งหมดเจ็ดสิบหกคอมเมนต์เลยนะคนดูอ่ะเรามาอ่านกันหน่อยนะครับอ่ะคอมเมนต์แรกนะครับผมรู้สึกว่าคนจะกดไลค์ให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับก็จะเป็นคอมเมนต์นี้นะครับผมอ่ะแต่เดี๋ยวเราเอาให้ความแบบนิยมตรงนี้หน่อยนะครับก็คือ ความโหดของตัวละครนี่เท่าด่านวันพีซเลยอ่ะก็คือด่านอีเวนต์นะครับที่มาใหม่เนี่ยก็คือเท่าด่านวันพีซเลยนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นสรุปอัปเดตที่พี่พูดไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะซึ่งเราก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับก็ขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับผมที่เอามาพูดถึงกันกับอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเออพี่ก็ลืมพูดถึงเออ เออบวกไอ้นี่เลยนะ damage นะ หนึ่งจุดห้า นะครับผมเออไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะส่วนนี้ที่เหลือนี่ก็เหมือนกันกับที่พี่บอกเลยนะครับผมอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านตรงนี้ดีกว่านะครับข้างล่างที่น้องเขาอธิบายนะครับโดยรวมสรุปค่อนข้างดีแต่ผิด จากที่หวังไว้นิดนึงนะครับอืมก็คือด่านใหม่นั่นแหละนะครับคนส่วนใหญ่คงไม่อยากได้ map event นะครับแบบนี้เท่าไหร่ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยถ้าทำ quest เสร็จแล้วตัวละครก็น่าเก็บเท่าที่ควรนะครับแต่เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์เลย ให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยได้มีโอกาสเล่นบ้างอะไรประมาณนี้นะในเขาคิดในแง่ดีนะเออแบบมันก็เป็นเหมือนการเรียกผู้เล่นใหม่อะไรประมาณนี้พี่ขอสรุปก่อนสั้นๆนะครับต่อมานะครับความรู้สึกเบื่อผมเริ่มมาแล้วนะครับอุตส่าห์เก็บเงินไว้ตั้งสิบเจ็ดคิวอ่ะก็มีคนคาดหวังกับมันค่อนข้างเยอะแต่ก็ต้องมีคนเจ็บมั่งแหละนะเออใครฟาร์มเงินไว้เยอะๆนี่เสียเวลาเลยนะน่าจะเอาไปอัพตัวตอนแต่ตอนแรกนะครับแล้วก็มาดันกันยาวๆนะครับผมนึกว่าแบบใหม่จะมาแต่ก็ดีนะ buff เย็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม แต่ผิดหวังส่วนมากอ่าส่วนใหญ่เขาจะผิดหวังกันนะครับรู้สึกเพลียครับอ่าเนี่ยทุกคนจะบ่นกันเรื่องที่เขาฟาร์มเงินกะจะรอเปิดตู้ใหม่สรุปไม่มาฮะเป็นตู้เป็นตู้อีเวนต์ซะงั้นอีเวนต์นี้ทำให้ผู้เล่นใหม่เริ่มเล่นง่ายขึ้นครับผมก็เพิ่งทำใจเลิกเล่นไปแล้วจะกลับไปเล่นมันก็ไม่สนุกเหมือนเดิมแต่ก่อนอ่ะดีอย่างเดียวคือหน้าปกเกมเท่ดีส่วนตัวเกมอย่าเพิ่ง <laughs> สั้นๆง่ายๆไอ้สั้นๆง่ายๆเลยนะครับงงอ่ามีคนงงนะเดี๋ยวดูนี้คลิปนี้ไม่งงแล้วนะครับเผลอกดอัปเดตไป ตัวหลักหายหมดเลยนะฮะขึ้นล็อกแต่อัปเดตได้งงมากนะเหมือนกันอ่ามีคนบั๊กนะแต่พี่ไม่เกิดนะครับผมตอนอัปเดตมาพี่ก็กดนะไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับผมอืม อันนี้ก็ลองไปติดต่อทางเกมดูนะครับผม คิดว่าดีครับใช่ครับผมหมายถึงออซาตานี่มีคนมีคนกดไลค์ตั้งสิบเอ็ดนะอยากกดไลค์หัวใจให้ด้วยนะจริง เตรียมเงินไว้เนี่ยเห็นไหมมีแต่คนพูดถึงเรื่องเตรียมเงินไว้สุดจัดครับเล่นเพิ่มก็พอ <laughs> ผมคิดว่าจะเป็นอัปเดตเล็กๆแต่ต่อไปจะเป็นอัปเดตใหญ่อ่าแต่พี่ อืมผมที่แต่ก่อนเล่นเพราะว่าเห็นตัวละครแล้วมันอยากให้กำลังใจพอเปลี่ยนเลิกเล่นไปเลย แล้วก็กลับมาเล่น All Star อ่ะคนส่วนใหญ่จะกลับเล่น All Star ค่อนข้างเยอะนะไม่ไม่พี่นี่มันคืออีเวนต์นะครับ ต้องเข้าใจมันเป็นอีเวนต์อัปเดตอ่าแต่ปกติก็คือเขาเคยพูดไว้นะครับสองสัปดาห์เนี่ยเขาจะอัปเดตนะครับอืมซึ่งรอบนี้ก็อัปเดตครับแต่เป็นอัปเดตอีเวนต์นั่นเองนะครับผมก็ดีครับก็ดีแต่ตอนแรกคิดว่าจะเป็นคูณเย็นสองนะถ้าอีกนะ <laughs> ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยชอบเพราะว่า Verify ยังใช้ไม่ได้แล้วก็อัปเดตเวลยากขึ้นอืม เพราะไม่มีด่านใหม่ไม่มีอะไรเยอะเลยครับค่อนข้างไม่ค่อยค่อนข้างจะไม่ค่อยดึงดูด โดยส่วนตัวไม่หวังอะไรมากเพราะเขาก็แค่บอกว่าจะเป็นอัปเดตอีเวนต์ใหม่และก็เข้าใจว่าเกมมันเพิ่งกลับมา bug มันจะเยอะ ยังไงก็ เอ่อเขาเรียกว่ายังแก้ไขได้ครับเฮ้ยคนนี้ทำ YouTube ด้วยนี่หว่าใช่ปะ เออ พี่ดูอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวกดติดตามไว้ พี่จำได้อยู่นะฮะ ผมใส่ตัวไม่ไม่เป็นจบไหม <laughs> หก นาทีผมได้ตัวลับ ที่คนอื่นเลิกเล่นเพราะไม่สนุกผมเลิกเล่นเพราะว่าฟาร์มเงินยากชิบหายตอนนี้ไม่ได้เข้า ด่านดาบพิฆาตอสูรเลยนะฮะ ที่ไม่ได้เข้าเพราะว่าสุ่มหาตัว อะไรมีใช้ได้ ดีแต่ยังไม่มีเพราะเกลือฮะคิดว่าตัวลับออกง่ายเกินไป มาเอาแค่คูณตังพออีอีโบลอสผมหายเฉยเลยแจ้งไปก็ไม่ได้ต้องมีวิดีโอโคตรเกลือโคตรเกลียดอัปเดตนี้เลยอ่ามีคนบั๊กเยอะนะคนดูเวลาทำอะไรเนี่ยอัปเดตใหม่อัดคลิปไว้ด้วยก็ดีนะครับผม ผมรู้สึกถึงไม่ <laughs> อะไรวะเนี่ยพิมพ์อะไรมาเนี่ยอ่านไม่ออก มันมี มันมีแค่นี้จริงเหรอ ผม เอ่อ ผมบักมีจักมักอะไรเนี่ยบักมีจักตัวละครอีเวนต์เวลร้อยแปดอ่านแล้วงงอ่ะ เหลี่ยมสุดๆครับ เลิกเล่นมาได้สักพักแล้วครับ อืม เกมดีคุณภาพ ใช่หมายถึง All Star เฮ้ยทำไมคนพูดถึง All Star เยอะจังเลยเนี่ย เราพูดถึง <laughs> Anime Fighter ไม่ใช่เหรอคนดู เอาใจมือใหม่ พี่ครับผมเอ่อ spin สามารถเอามาทำเวฟเวลให้กิจกรรมอีเวนต์ได้เยอะมากครับ ตามตัวละครที่ spin ครับ อีเวนต์จืดๆตัวก็เออ คิดว่าเชี่ยมากครับผมห่วยแตกเหมือนกับไปเริ่มเล่นใหม่ อัปเดตใหม่ครั้งนี้ไม่ได้เรื่อง ความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าอัปเดตนี้นะ เก็บ buff จากการลงดัน มันได้น้อยลงครับ มันอัพมันได้เยอะขึ้นนะคนดูจริงๆอ่ะอืม ผมแทบจะเลิกเล่นเลยครับ แย่มากเลยครับ เพราะไม่มีตัวโหดมา ผิดหวังสุดๆเลย รู้สึกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อืม เพื่อ อ่า มีคนพิมพ์ <laughs> มันดูจืดอ่ะพี่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ใช่ไหม แย่มาก อัปเดตมาก็เหมือนไม่ได้อัพ เลิกเล่นแล้วครับ อืม เป็นอัปเดตที่ทำให้เสียเวลาใช้ได้เลย แย่แย่แย่ผิดหวัง แย่แย่แย่ผิดหวังนะครับผม อัปเดตแค่นี้เองเหรอ อ่ะ ก็สรุปง่ายๆนะครับผม อ่ะ ถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นไปไกลแล้วเนี่ย เขาก็คงแบบ อืม อย่างน้อยก็มีคูณ damage ที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็น่าจะฟาร์มกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนบางคนที่ตุนกักตุนไว้นะครับ ไม่ได้อัพเวลตัวละคร ช่วงเนี้ยคุณก็ต้องฟาร์มต่อไปนะครับ ก่อนที่อีเวนต์จะหมดนะ แต่ก็ต้องสลับกับอัพตัวไปด้วยนะครับผม อ่า ส่วน เรื่องอื่นๆนะครับ ก็ทางเกมก็รอไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าก็ยังเล่นอยู่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ขาดนะครับ เพราะว่ามีอีเวนต์คูณอย่างเงี้ยมันน่าเล่นกว่าไม่มีอีเวนต์นะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สรุปอัปเดตแล้วก็พูดกันพูดคุยกันนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยคลิปนี้ไปแล้วนะครับ bye จ้า